อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Roblox นะครับผมว้าว ลาวา obby นะครับผมเนี่ยมีการ drift โชว์ <laughs> ดูตัวผมซะก่อนผอมเพรียวเรียวลม <laughs> หล่นมาเลยมาถึงโอ้บ้าชิบหายเลยทีเดียวมือก็ไม่ได้จับแฮนด์ด้วยนะครับเน่หน้าก็ไม่หันมองกล้องด้วยอ่ะไปลุยความเร็วสูงสุดอ้าวผ่านไปหนึ่งแล้วนะครับเฮ้ยไม่ยากไม่ยากดูดิไม่จับแฮนด์ด้วยนะครับไอ้กับหล่นลูนะฉลาบแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้สำหรับ obby ปั่นจักรยานเนี่ยยานมันเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วโดดเฮ้ยเจ้าจำสุดๆนี่นะนี่นะไม่มีการล้มใดๆทั้งนั้นเอ้ยชนชนชนอ๋อจักรยานเราเปลี่ยนสีว่าเป็นสีเหลืองนะครับโอเควิเล่นยากกันนะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหผ่านแบบยับยับอ่ะได้9%เองเหรอยังยังยังอีกไกลอีกไกลอดอันน่ะโดดโอ้โหเอาเลยชิบหายไอ้แล้วล่นล่นโอ้ยมีเปอร์เซ็นต์หล่นได้แล้วเนี่ยเฮ้ยชนเพื่อนอีกอ่ะง่ายที่สุดนะครับไปเลยว้าว หล่นลงไปดัง